สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะเริ่มประกอบเลื่อยโค้งนะฮะ ตัดยอดกิ่งไม้นะฮะตัดบนยอดมันเลยนะฮะเดี๋ยวเราเริ่มประกอบนะฮะเราได้ไม้ไผ่ รวกนะฮะไม้ไผ่ขนาดเล็กสวม ที่ด้ามจับนะฮะ เดี๋ยววิธีสวมนั้นเดี๋ยวท่านอธิบายจะจัดให้นะฮะเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ ก็ เตรียมเครื่องมือนะฮะ ก็จะมีปากกาเมจิกนะฮะ layout แล้วก็เลื่อยเรานะฮะ แหม คมกริบ เครื่องประหารหัวสุนัข <laughs> เป่าบุญจิ้นจันเจ้าอีกแล้วนะฮะ หวังเฉาหมาหั่น เขาบอกให้ยิงมุกเยอะๆคือไม้ไผ่รวกเนี่ย ผมเลือกประมาณเท่าไหร่อ่ะ อันตรงนี้ถึงสามเมตรนะ หมายถึงตรงเนี้ย เนี่ยเดี๋ยว แค่ตรงนี้ถึงสามเมตร ยาวต่อจากสามเมตรก็คือห้าเมตร อยู่ราวๆห้าเมตรนะฮะเดี๋ยวเข้าหน้างานเลยนะฮะ ก็คือ ที่เลือกมาเนี่ยเราจะ ตัดเข้า สวมเข้าในฝักนะฮะเป็น taper แล้วก็ ที่สำคัญคือ ถ้าไม้สั้นเกินไป มันก็จะไม่ไม่ดีนะฮะมันจะตัด มันจะค่อมงานหมายถึงมัน ไม้สั้นแล้วมันตัดยอดไม้ไม่ถึง มันก็จะค่อมงานนะฮะมันใช้งานไม่ได้ว่างั้นฮะ แล้วที่สำคัญหลายท่านไปซื้อ เลื่อยโค้งที่มันไม่มี ที่มันสวมไม้ไผ่ไม่ได้ไม้ไผ่รวกไม่ได้เนี่ย ไปซื้อมาแล้วนะฮะ แล้วอยากจะตัดไม้ยอดไม้ต้นสูงสูงอ่ะ ก็เป็นปัญหานะ เพราะว่า เพราะว่าซื้อมาแล้วมันสวมต่อไม้ไผ่ไม่ได้ เออ มาดูคลิปนี้เอ้ย ซื้อตามท่านอธิบายดีกว่า สวมต่อไม้ไผ่ได้ นะฮะ เลื่อยตัดเหล็กพร้อมนะฮะ คืองานพวกนี้มันเป็นงานละเอียดนะฮะ ใช้ฟันถี่นะฮะเลื่อยตัดเหล็ก ใช้อันนี้ก็ไม่ดีอันนี้เอาไว้ตัดไม้สดดีที่สุดตัดยอดไม้แหมเห็นของใหม่จะให้ตัดไม้แห้ง อันนี้ก็ค่อมงานนะฮะ ฟันห่างเกินนะฮะ Layout ก่อนนะฮะ นี่ layout ก่อน ก็คือผมจะให้มันอยู่ในข้อไม้นะฮะ แล้วก็จะให้มันเลยออกไป นะฮะ คือพยายามให้มัน ให้มันสวมได้ลึกที่สุดอะ ประมาณนั้น คือเราชอบสวมลึกๆที่สุดนะฮะ ตรงนี้แตกไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันเป็นไม้สอย ยอดสะเดาเก่านะฮะ สอยสอย <laughs> แหมจะสอยให้ฟังซะงั้น ไม่ใช่หมอลำ อ้าวตัด คือยิ่งลึกยิ่งดีนะ เพราะว่ามันจะไม่เกิดคานนะฮะ เนี่ย คือยิ่งสวมลึกเนี่ยมันยิ่งดี มันจะไม่เป็นคานนะฮะหมายถึงคานงัดคานดีด นะฮะถ้าสวมตื้นๆสวมแค่นี้ นะฮะ เนี่ย พอตัดตรงนี้เสร็จสวมแค่นี้นะฮะมันจะเกิดคานงัดคานดีดตรงนี้นะฮะ มันจะทำให้ตรงนี้ฉีกขาดสวมให้มันลึกที่สุด เท่าที่จะ ทำได้ แน่เรียบร้อย แหม ได้ไหมอุ้ย อุ้ย จะได้ไหมเนี่ยเอ้ยได้ รอดไหม จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห หวังเหลือเกินว่าจะให้ลึกที่สุด ไม้ลวกโตเกินนะ แต่ก็ไม่เป็นไรกระชับดีชอบเอา ตกลง โมนิฟายต่อนะ แหม ไม้ลวกกระชับเกินนะฮะ อือหือ ก็ไม่ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่นะฮะก็อยู่ได้ไม่ได้ ต่อไปก็ layout นะฮะ ก็คืออย่างแรกคือรูเราต้องดูรูก่อนนะ คือไม้เราแตกตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้ขังข้อนะอันนี้ข้อไม้ไผ่ เนี่ยอันนี้อันนี้ทิศของไม้ที่เราแตกนะ ขังข้อไม้ไผ่ คือข้อไม้ไผ่มีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มี เราจะต้องขังข้อไม้ไผ่ นะฮะเวลาใส่เราก็ต้อง คือให้รูอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูดูรอยแตกก่อน รอยแตกอยู่แถวแถวนี้ คือเราจะไม่ให้รูอยู่ตรงบริเวณรอยแตกเดิมนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นปัญหานะฮะในอนาคต ได้ เราจะต้องให้รูอยู่ตรงข้ามรอยแตก นะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวต้องเหลาช่วยนะ ไม่เหลาช่วยนี่ไม่ได้ มันมันไปไม่รอดนะฮะ เพราะมันใหญ่เหลือเกิน คาดว่าจะอยู่แถวๆนี้นะ นี่รูอยู่แถวๆนี้นะฮะ ประมาณนี้ ต่อไปก็คือ ต้อง เอาอะไรมาเหลาดี เอาบุ้งไหม บุ้งตะไบนะฮะ คือถ้ามันอุปสรรคมันเพิ่มขึ้นเนี่ย เราเครื่องมือเราต้องถึงนะ <laughs> ถ้าเครื่องมือไม่ถึงก็ไป ไปต่อไม่ได้นะฮะ เครื่องมือต้องถึงนิดนึง ยุคยุคโซเชียลนะฮะ ยุค YouTube ยุค TikTok มีมีมาใหม่อีกนะ ไม่ใช่มีแต่ยุค TikTok <laughs> มันมีของบริษัทจีนอีก เดี๋ยวเปิด taper ตรงนี้นะฮะ chamfer ตรงนี้นะฮะ taper ตรงนี้ ให้เขาเข้าได้ก่อน คือจริงๆแล้วท่านอธิบายไม่ค่อยชอบตัดต่อคลิปนะ ชอบอัดยาวๆ คืออยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะว่าหน้างานมันทำงานยังไง เดี๋ยวไปเป็นอุปสรรค โอ้โหอมภูมิ แหมภูมิเยอะได้รางวัล อมภูมิ โอ้ยท่านอธิบาย แหมอมภูมิเหลือเกิน <laughs> ไม่ได้อมภูมิ กลัวท่านผู้ชมไม่อยากดู แหมจะให้ท่านผู้ชมดูยังไงอะโอ้โหคลิปเป็นครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้านาทีอย่างนั้นนะ โอ้โหมีใครทำอ่ะมีท่านอธิบายทำอืม ปั๊บ เอาเมื่อกี้นี่ยังได้อยู่เลย มุมไหนวะ ได้ไหม ได้อยู่ ดูบุ้งดิบุ้งบุ้งไปไหวไหม บุ้งมีไหม หาบุ้งไม่เจอ เครื่องมือเยอะเหลือเกิน ไม้ไผ่นะครับมันเป็นเส้นมันเป็นเส้น ไม่เป็นไรเดินงานต่อนะฮะเพราะว่ามันสวมไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นะฮะ นี่มันสวมไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่สวมไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นะฮะ เดี๋ยวเดินงานต่อ ต่อไปก็คือ เปิด taper นะ ก็คือรอยแตกอยู่เส้นนี้ใช่ไหม รอยแตกอยู่เส้นนี้ ตรงๆหน่อย เราก็ เดี๋ยวนะ taper คือ taper ด้านนี้นะเพราะว่าด้านนี้ถูกบีบ คือ อยากให้มันเข้าลึกๆนี่ taper ด้านนี้ อืมฮะ เดี๋ยวดูมุมดูมุม taper กัน นี่เป็นไงเรา <laughs> แจ่มๆคือเราจะต้องบีบ เห็นไหมฮะ taper เนี่ย taper ตรงเนี้ย นะฮะแล้วก็ให้ไม้บีบเข้าไป ลุยต่อ อันนี้สดๆนะไม่ไม่เคยทำทดสอบมาทดลองมาก่อน <laughs> ก็คือ คิดได้ก็ทำเลยอะประมาณนั้น ไม่ใช่ ทำมาก่อนชิ้นหนึ่งแล้วก็มาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง แหมท่านอธิบาย มีประสบการณ์แล้วก็เอามาเล่า อันนี้สถานการณ์จริง เห็นไหมเลื่อยตัดเหล็กเนื้อมันจะละเอียดนะ อืม เนี่ยเห็นไหม เนื้อเขาจะละเอียด แหมยุคโซเชียล อะไรอะไรก็เอามาลงคลิป วิธีเลื่อย ใช้เลื่อยตัดเหล็กก็ เอามาทำคลิป ซะงั้น <laughs> อืม นี่ประมาณนี้ เห็นไหมมันก็จะเป็น taper อ่าแน่นอนไหม แหมแน่นอนไหมท่านผู้ชม อือหือห่างไปนิดนึง เข้ามาหน่อย แน่นอนไหมท่านผู้ชม แหม เดี๋ยวขอตกแต่งกัน เดี๋ยวลุยทีเดียว ก็คือข้อไม้เนี่ยนะฮะ เนี่ยข้อไม้ตรงเนี้ย จะ จะไม่ให้มันแตกมันแตกลามมันเนี่ย มันแตกต่อเนื่องเนี่ยเป็นเส้นไม้ คือไม้ไผ่จะเป็นเส้นไม้นะ เขาเรียกเส้นไม้หรือเส้นไม้ก็ได้ เนี่ยเส้นไม้นะ ไม่ใช่เสี้ยนไม้นะ <laughs> เสี้ยนไม้ก็ได้นะแต่ผมเรียกเส้นไม้นะอันนี้ตามความเข้าใจส่วนตัวของท่านอธิบายนะ คือไม้ไผ่จะมีเส้นไม้ นะฮะ แล้วก็ เราจะต้อง ถ้ามันเกิดรูเนี่ยมันจะมีมันจะแตก ถ้ามันมีข้อไม้อยู่ตรงเนี้ยมันจะไม่แตกมาถึงนี่ นะฮะ เครื่องมือสารพัด ลองอันนี้ดูสิเอออันนี้น่า work อืม work กว่า มันโค้งมนไง นี่ อ่าเห็นไหม work กว่าเยอะ ประมาณนี้ พลิกกลับ อีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวอัดเข้าไปแล้วแตก ไม่ได้ พร้อม เครื่องประหารหัวมังกร มาแล้วนะฮะ เปิดมีด <laughs> เปิดมีดซะแล้ว อุ้ยเดี๋ยว เข้าไปได้ไงเนี่ย อืม เนี่ย mark mark เราเนี่ยจะรู้นะฮะว่ามันรอยแตกเราอยู่ตรงไหนแล้ว taper อยู่ตรงไหน ก็ตรงนี้ยัง จะไม่ทำให้จบคลิปนะเพราะว่าผมจะ ต้องเจาะรูอีกนะฮะเป็นเรื่องง่ายแล้ว นะฮะตอนนี้ก็เปิด taper นะฮะ แล้วก็ระวังนิ้วนะ นิ้วไปจับโดน เลื่อยนะฮะ ระวังนิ้ว แล้วก็ตรงนี้ตกแต่งนิดหน่อยนะฮะ แล้วก็สวมเข้ามาเจาะรูจบ นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่ง คลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันอธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อนสวัสดีครับ